พระธรรมลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึง 13 การรอคอยพระเยซู พระกิตติคุณลูกาพยายามอธิบายให้เรารู้เรื่องราวของพระเยซู ดังนั้นท่านลูกาผู้เขียนจึงอ่านเรื่องราวของพระเยซูตามลำดับ ตัวละครแรกของพระธรรมเล่มนี้คือ ยอห์นผู้ให้บัพติศมา ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นบุตรชายของปุโรหิตเสคาริยา เสคาริยาและภรรยาของเขาดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมจำเพาะพระเจ้า แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีลูกและชราแล้ว ครั้งนั้นบรรดาปุโรหิตเข้าไปในวิหารและเผาเครื่องหอมถวายแด่พระเจ้า และท่านได้ฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิต ต้องเข้าไปในพระวิหารเผาเครื่องหอมบูชา ในเวลาเผาเครื่องหอมนั้น แต่นี่คืออะไร ทูตองค์หนึ่งของพระเจ้ามาปรากฏแก่เสคาริยา ยืนอยู่ที่ข้างขวาแท่นเผาเครื่องหอมบูชา เมื่อเสคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตองค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เสคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย ด้วยได้ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางอลิซาเบธ ภรรยาของท่านจะมีบุตรเป็นผู้ชาย และท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์น ท่านจะมีความปรีดาและยินดี และคนเป็นอันมากจะเปรมปรีที่บุตรนั้นบังเกิดมา ท่านจะนำคนเป็นอันมากกลับมาจากการทำชั่วต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของพวกเขา และเขาจะเป็นใหญ่จำเพาะพระเจ้า เสคาริยาจึงทูลว่า ข้าพเจ้ากับภรรยาก็อายุมากแล้วเกินที่จะมีลูกแล้ว ทูตสวรรค์กล่าวกับเสคาริยาว่า นี่แน่ เพราะท่านมิได้เชื่อถ้อยคำของเรา ถึงเรื่องที่จะบังเกิดขึ้นตามกำหนด ท่านก็จะเป็นใบ้ไปจนถึงวันที่การเหล่านั้นจะสำเร็จ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นมา เสคาริยาก็พูดไม่ได้ คนทั้งหลายจึงหยั่งรู้ว่าท่านได้เห็นนิมิตในพระวิหาร เมื่อเวลาผ่านไป เอลิซาเบธภรรยาของเสคาริยาก็ตั้งครรภ์ ดังที่ทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้ นางก็คลอดบุตรเป็นผู้ชาย ครั้งนั้นในอิสราเอล เมื่อเด็กเกิดมา มีธรรมเนียมให้เลือกชื่อของชื่อสมาชิกในครอบครัวของทารก อย่างไรก็ตาม เอลิซาเบธต้องการให้เด็กชื่อยอห์น ซึ่งเป็นชื่อที่ไม่มีอยู่ในครอบครัว ผู้คนรอบตัวเธอบอกว่าไม่มีกฎหมายดังกล่าว และควรตั้งชื่อทารกว่าเสคาริยาตามพ่อของเขา แต่เอลิซาเบธตัดสินใจแล้ว และขอให้เสคาริยาเขียนชื่อที่เขาต้องการลงบนกระดานชนวน เสคาริยาเขียนคำว่ายอห์นบนกระดานชนวนสำหรับชื่อของทารก แล้วปากของเสคาริยาก็เปิดออก แล้วเขาก็พูดได้ ยอห์นเกิดก่อนพระเยซู6 เดือน และเติบโตมาพร้อมกับพระองค์ และเขาเตรียมพร้อมสำหรับพันธกิจของพระเยซู ต่อมายอห์นก็พูดถึงตัวเองแบบนี้ ฉันคือผู้ที่เตรียมทางให้พระเยซู ฉันเป็นเพื่อนที่ต้อนรับเจ้าบ่าว เป็นเรื่องมหัศจรรย์ไม่ใช่หรือ ที่เป็นผู้จัดเตรียมทางให้พระเยซู เราเป็นเพื่อนที่เตรียมพร้อมเมื่อพระเยซูเสด็จมาอีกครั้งได้เช่นกัน ระหว่างรอคริสต์มาส มีหลายสิ่งที่เราทำ ฝึกร้องเพลงสรรเสริญและท่องจำข้อพระคัมภีร์จากพระคัมภีร์ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันที่พระเยซูเสด็จมา ถ้าเพื่อนๆของเราเตรียมตัวมาพร้อมกัน การเสด็จมาของพระเยซูจะมีความหมายและมีความสุขมากขึ้น เราเล่าเรื่องนี้ให้กันหรือไม่ เราเป็นผู้เตรียมตัวสำหรับวันที่พระเยซูเสด็จมา